สวัสดีครับพบกับ OnePlus Nord N100 ครับมือถือ OnePlus ที่ถูกที่สุดในโลก มากับจอ 90 Hz ใช้ง่ายแบตอึดมีอัปเดตทุกเดือนนะครับ อย่างที่บอกคือมันคือรุ่นราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่ OnePlus เคยเปิดมา อันนี้ไม่ต้องบอกว่าอย่าไปนับมือ 2 นะ เพราะมือ 2 มันก็เก่าแล้ว แต่ตัวนี้ก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเอง ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือคู่มือการใช้งานครับ ก็มีแค่นี้จริงๆ แล้วก็มี wall charge ซึ่ง wall charge เนี่ยให้มาเป็นแบบ 18 วัตต์นะครับ เป็น PD Fast Charge แล้วก็มีสาย USB Type C ให้แน่นอนว่าสายของ OnePlus จะเป็นสีแดงขาวแบบนี้ แล้วก็มีตัวเครื่องให้ครับ ซึ่งตัวเครื่องที่ผมได้มาก็คือเป็นสี Midnight Frost ซึ่งก็มีสีเดียวกันแหละ หน้าจอเป็นจอ IPS LCD 6.52 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD+ จุดเด่นของเขาคือการแสดงผลที่ 90 Hz นะครับ เวลาเราปาดเข้าเมนูเข้าแอปพลิเคชันต่างๆ เนี่ยลื่นไหลสุดๆ ครับ แล้วก็ฝาหลังเป็นโพลีคาร์บอเนตเคลือบผิวแบบ matte นะครับ มันดูไฮโซมากนะ ถ้าเทียบกับมือถือ 5,000 กว่าบาททั่วไป แล้วก็มีสีเดียวครับ คือสี Midnight Frost นั่นเอง พอร์ตเชื่อมต่อครบทั้ง Type C หูฟัง 3.5 นะครับ แล้วก็มีจุดสแกนลายนิ้วมืออยู่ข้างหลัง ส่วนลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพงคู่แบบบนล่างเลย ก็ถือว่าน่าสนใจครับ กล้องเนี่ยใส่มาเป็นแบบ Triple Camera 13 ล้านพิกเซล แล้วก็มีโลโก้ OnePlus อย่างที่เห็น เรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยมากับ Android 10 นะครับ ครอบด้วย Oxygen OS นะครับ ก็เป็น OS ของทาง OnePlus ที่พัฒนาขึ้นมาเอง ซึ่งการทำงานเนี่ยเร็วมาก แล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ ครบนะครับ ด้วยความที่มันเป็นจอ 90 Hz เนี่ยมันลื่นนะครับ แล้วก็พวกแอปพลิเคชันต่างๆ ก็มีให้มาครบแบบพื้นฐาน ลงเพิ่มผ่าน Play Store ได้นะครับ แล้วก็สามารถ ตั้งค่าอะไรได้หลากหลายนะครับ อย่างธีมไอคอน แล้วก็ฟอนต์เอง ส่วนการเชื่อมต่อก็รองรับ Wi-Fi 5G นะครับ Bluetooth 5.1 ก็เป็นแบบพื้นฐานแต่ไม่มี NFC ให้เท่านั้นเอง อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็จะเป็นฟีเจอร์อื่นๆ อย่างพวกแบตเตอรี่เรื่องของ OnePlus Switch นะครับ อันนี้ผมก็ชอบนะ เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะย้ายจากมือถือเครื่องเก่ามาก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน แน่นอนว่าสามารถดูหนังดู Netflix ดู YouTube ได้เต็มที่ครับ ด้วยหน้าจอที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็รวมถึงพวกเล่นหุ้นเทรดคริปโตต่างๆ ก็สามารถทำได้บน OnePlus Nord N100 นะครับ ไม่ว่าจะมือถือราคา 5,000 บาท คุณมีสิทธิ์เข้าถึงได้เท่าเทียมกันทุกอย่าง เรื่องของ RAM ก็มากับ RAM 4 ROM 64 นะครับ ส่วน Memory ก็เป็น UFS 2.1 นั่นเอง เรื่องของเกมผมว่าสามารถเล่นได้โอเคนะ แม้ว่าชิปจะใช้ Snapdragon 460 ซึ่งก็เป็นชิประดับกลางค่อนล่างนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะทั้ง ROV pubg รวมถึงเกมอื่นๆนะครับ ก็ปรับอาจจะไม่ต้องปรับได้สูงมากนักนะ แต่ก็เล่นได้ครับ เล่นได้สบายๆเลยเท่าที่ test มา กล้องเนี่ยเขาใส่มาที่ 13 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าใส่มาที่ 8 ล้านนะครับ อย่างที่เห็นก็คือเรื่องของเมนูการใช้งานต่างๆ ก็ใช้งานได้แบบพื้นฐานนะ สามารถถ่ายวิวถ่ายคนถ่ายต่างๆ ได้รวมถึงวิดีโอที่ 1080p นะครับ แต่ไม่มี Night Mode นะ ก็เป็นแบบคล้ายๆโหมดช่วยนิดหน่อย แล้วก็มีใส่เอฟเฟกต์ด้วย ก็อันนี้ลองไป adapt ดูว่าสามารถใช้งานได้อย่างไรนะครับ แต่ภาพรวมก็สามารถถ่ายได้สวยดีครับ นี่จะเห็นว่าแสงเงาต่างๆ ก็เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ จะเป็น outdoor นะครับ เป็นแสง HDR ต่างๆ ก็ถือว่าประมวลผลได้ดีครับ ถ่าย indoor แบบนี้นะก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับมือถือราคาประมาณนี้ ก็มาสรุปคร่าวๆเลยกับ OnePlus Nord N100 นะครับ เป็นมือถือที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เน้นความจอใหญ่ประสบการณ์บน Oxygen OS เนี่ยลื่นไหล แล้วก็เรื่องของการใช้งานที่แบตเนี่ยผมว่าอึดมากนะ แล้วก็เรื่องของบอดี้ที่ดูพรีเมียมเป็นพิเศษนะครับ แน่นอนว่าราคาไม่แพงครับ เปิดตัวที่ 5,299 บาทนะครับ แรม 464 มีสีเดียวมีคือ Midnight Frost นะครับ ถ้าซื้อวันนี้เนี่ยเขามี Bluetooth Speaker แถมให้นะครับ ก็ของ OnePlus เองมูลค่า 399 บาท แล้วก็ซื้อผ่าน Operator อย่าง AIS นะครับ เริ่มต้นที่ 989 บาท แน่นอนว่าสามารถเปิดสั่งซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ หรือไปเล่นที่หน้าช็อปก่อนก็ได้ก่อนตัดสินใจ